สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอกสิทธิ์ศรีสุขะจากแอป Code Training นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของหลักสูตรนะครับ เก่ง Django ได้ใน หนึ่ง วันนะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน framework นะครับ Django เนี่ยในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ให้สามารถมีผลงานออกมาใช้งานได้นะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันก่อนนะครับ ว่าเราจะมีเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เนื้อหาแรกนะครับก็เราก็จะเรียนในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ใช้ในการพัฒนาระบบนะครับ มา ติดตั้งลงในเครื่องนะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการสร้างและก็การรันโปรเจกต์นะครับ ก็จะเป็นการใช้คำสั่งที่ Django เตรียมให้เรานี่แหละนะครับ ในการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็ใช้คำสั่งในการรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อสั่งให้โปรเจกต์ทำงานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ View แล้วก็ Template นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำหน้าจอ และก็การใช้คำสั่งในการ แสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของ View แล้วก็ Template นี่แหละนะฮะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของโมเดลนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการต่อฐานข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลจาก ระบบ Database มาโชว์บนหน้าจอนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลด้วยแอดมินนะครับ เราก็จะมีแอดมิน interface ตัวหนึ่งให้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งแอดมินตามความต้องการของเราก็ได้นะครับ เรื่องถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแสดงรายการนะครับ และก็การแบ่งหน้าจอออกมาทีละหน้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ pagination นะครับ อันนี้เราก็จะได้เรียนกันนะฮะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของฟอร์มครับ ก็คือการทำหน้าฟอร์มรับข้อมูล แล้วก็การ validate ข้อมูลที่อยู่ในฟอร์ม ครับผม แล้วก็จะเป็นเรื่องของ class based view นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ตัว ฟังก์ชัน based view ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนถัดไปนะครับ และเราก็จะได้ดูกันในเรื่องของการ log in log out นะครับ ก็จะดูว่าวิธี log in log out แล้วก็เช็ค permission ในการ เข้าใช้ข้อมูลเนี่ยทำยังไงนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการส่งเมลนะครับ แล้วก็การทำ REST เอ พี ไอ สำหรับ เป็นข้อมูลในการใช้กับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เช่นมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ REST เอ พี ไอ เชื่อมต่อได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งลงในเซิร์ฟเวอร์เพื่อใช้งานจริงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องเลือก Django เป็น framework ด้วยนะครับทำไมเราต้องมาเรียน คอร์สนี้นะครับ Django เนี่ยนะครับประโยชน์ของมันหลักๆเลยนะครับ ก็คือมันเป็น framework ที่ช่วยให้เราสร้างงานได้เร็วนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเรารับโปรเจกต์มาทำสักโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างที่จะนานนะครับ อาจจะเป็นรายสัปดาห์นะครับ หรือว่ารายเดือน โดยส่วนใหญ่จะเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยหนักหน่อยนะครับ ก็จะเป็น สาม เดือนเสร็จหนึ่งโปรเจกต์นะครับ หรืออาจจะเป็น หนึ่ง ปีก็ได้นะครับ ซึ่งระยะเวลาที่นานขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีข้อข้อเสียนะครับทำให้เรา ปิดงานไม่ได้นะครับ พอปิดงานไม่ได้ปุ๊บเนี่ย เวลาเรารับงานมาเราก็จะไม่ได้ รับเงินกลับมาใช่ไหมครับ มันก็จะได้ได้เงินช้าว่างั้นเถอะนะครับ พอได้เงินช้าหรือว่า ไม่ได้เงินหรือว่า product เนี่ยไม่ออกสู่ตลาดสักทีนะครับ มันก็จะเกิดความกดดันเกิดขึ้นนะครับ และก็จะทำให้เราอาจจะท้อไปหรือว่า เลิกทำโปรเจกต์นั้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ Django เนี่ยก็จะมาช่วยพวกฟรีแลนซ์หรือว่าพวก startup business นะครับ ในการทำตรงนี้แหละนะครับ ทำให้เราสามารถเอาผลงานเนี่ยออกสู่ตลาดได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เอาไป test กับ user ได้จริงๆนะครับ ว่าเขาชอบไหมหรือว่าเขาจะมาใช้ระบบงานเราไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะตรงนี้นะครับ ประโยชน์ข้อที่ สอง ก็คือเครื่องมือครบนะครับ เครื่องมือครบในที่นี้ก็คือมันเตรียม database ให้นะครับ แล้วก็เตรียม template เตรียมวิวเตรียมคำสั่ง ในการจัดการ ไฟล์ต่างๆ ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปหาเครื่องมืออื่นมาติดตั้งเพิ่มนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราใช้ framework ตระกูล Java นะครับ ซึ่ง Java เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันเป็น framework ที่รองรับระบบงานได้ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งของมันเนี่ยนะครับ ก็คือ เวลาเราจะใช้งานตัวไหนเนี่ย เราก็ต้อง ไปหา library นะครับ หา library ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนั้นมาติดเพิ่มนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเพิ่มจำนวนงานตรงนี้เข้าไปอีกนะครับทำให้เราแทนที่เราจะได้ติดตั้งงานเร็วๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ library นั้นเข้ากับ library นี่ไหมอะไรเงี้ย บางทีมันตีกันอีกนะครับ ก็ต้องไปนั่งไล่ลบทิ้งอีกครับ แม้เราจะใช้ Maven ติดตั้งก็ตามนะ มันก็ยังมีปัญหาตรงการ build การ conflict กันของ library นี้อยู่นะครับ ซึ่ง Django จะไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเตรียมตรงนี้มาให้ครบแล้วนะครับ ข้อดีถัดมานะครับก็คือประสิทธิภาพที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ ประสิทธิภาพในที่นี้ก็คือ performance ที่ออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเร็ว จะเร็วมากกว่านี้หรือว่าจะทำงานดีกว่านี้เราก็ไปจูนเอานะครับ อาจจะต้องเพิ่ม cache memory หรือว่าไปเพิ่ม cluster server เอาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ฝั่งทางด้าน Cloud Computing นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Tech Team ที่เขาจะช่วยเราตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดย basic แล้วเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพของมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานะครับก็คือเอกสารที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือเราสามารถไปที่เว็บของ Django เพื่อดูข้อมูลก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปดูตาม Stack Overflow ตาม Medium อะไรเงี้ยที่เป็นบทความต่างๆเนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถหาอ่านได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือรองรับ Cloud Computing นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาไป deploy ลงใน Cloud Server ที่ไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น Amazon อย่างเงี้ยนะครับ Digital Ocean อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Cloud อื่นๆได้หมดนะครับ อ่า ก็ใช้ได้หลายค่าย หรือจะเป็น private cloud ก็ได้นะครับ ก็คือเราได้สิทธิ์แอดมินมา แล้วก็สามารถที่จะ deploy เองก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าใครใช้ Django บ้างนะครับ ก็โอ้ใช้เยอะมากนะครับ ที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็น Instagram นะครับ อ่า ก็คือใช้กันได้แพร่หลายนะครับ แล้วก็จะเป็น Pinterest นะครับ Disqus Disqus นี่คือตัวทำกระทู้ทำอ่าแพลตฟอร์มที่ทำกระทู้นะครับอ่าเอาไว้ตอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Bitbucket อันนี้ก็คล้ายๆ GitHub นะครับ ก็จะเป็นการเก็บ source code นะครับ ตัวนี้ก็นิยมใช้นะครับ Bitbucket ตัวเนี้ย NASA นะครับอ่า Eventbrite Eventbrite ก็คือเป็นพวกจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ Spotify ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บที่ใช้ในการฟังเพลงนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งกันใช้กันอยู่แล้วนะครับ Spotify นะครับ แล้วก็บริษัทที่อยู่ในประเทศไทยอีกจำนวนมากนะครับ ก็ใช้ Django ก็ดูจากการรับสมัครงานก็ได้นะครับ ก็จะมีการ requirement คนที่ทำ Django ได้ด้วยนะครับ ลองไปดูได้นะฮะ